สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาถึง MK แล้วนะคะทุกคน แล้ววันนี้เราจะมากินของกินกัน แล้วตอนนี้จานก็ยังไม่ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะ แต่ว่าเสื้อที่แท้จริงอยู่ใต้นี้ แล้ว จานเดี๋ยวก็มาแล้ว เดี๋ยวให้ดู แล้วจุดสีเขียวๆนี้คือที่เริ่มนะ แล้วตอนนี้ผมก็ ไหลก็ชิด ตอนนี้ตัวก็ชิดผนังมากเลย มีตรงนี้ด้วยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ นี่นะ นี่เหลืองอ๋อยเลย ทุกคน แล้วผมก็จะมา ขอ <laughs> ความไปแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอรีวิว
บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อย ไปลุยกันต่อ
ขอหลอดด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาเริ่มต่อแล้วนะ วันนี้ก็ อยู่เหมือนเดิมนะ มา MK เหมือนเดิม แล้วหางก็กินแบบ เดิมด้วย แล้วตอนนี้ ผมเหมือนมีจุดนี้
เฮ้ยเอามีผักด้วยดีกว่า
เอาปากกามาวง มีลูกศร แม่ต้องเติมลูกศรที่จุดดำๆด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้ เสื้อคอเขียวมากเลย แล้วอันนี้ก็คือเสื้อของพี่ลินนะ แล้วก็ให้ใส่ คือจริงๆแล้วตอนเคี้ยวนี่ จับไปด้วย เพราะว่ามันนี่มา ทุกคน ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปนี้ มีคลิปใหม่ 5 คลิปเลยนะ แต่ว่ามีคลิปเก่า 5 ล้านคลิปเลย ตอนนี้เราก็ ถึง ดูเหมือนโต๊ะจะสั่นเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เราเข้ามาใน MK เหมือนเดิมเลย บ๊ายบาย ในการเล่าต่อเลย
ก็มากิน MK กันเฉยๆไม่มีอะไร
แม่ มาเล่าต่อเลย
ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วเราก็มากิน MK กันจะได้อุ่นๆ ใช่ไหม
ใช่
โอเค
บ๊ายบายนะคร
บ๊ายบัาย
บ ขอให้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน